ในการทำงานและการใช้ชีวิตประจำวัน เรามักพบคำบางคำที่ถูกใช้บ่อย จนดูเหมือนเข้าใจได้ทันที แต่พอลองมาดูจริงๆ ความหมายของคำเหล่านั้นก็อาจไม่ได้เหมือนอย่างที่เราคิด Jolly Decoded คือพื้นที่ที่เราหยุดคำเหล่านั้นไว้ แล้วค่อยๆทำความเข้าใจไปด้วยกันค่ะ วันนี้เราจะมาลองดูคำบางคำที่มักปรากฏในองค์กรที่มีหลายสาขา หรือมีบริษัทลูก สำหรับองค์กรเหล่านี้นะคะ แนวทางหรือแผนงานบางอย่าง มักถูกกำหนดจากส่วนกลาง ในขณะที่การตัดสินใจบางเรื่องกลับขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละพื้นที่ เราสามารถเห็นลักษณะนี้ได้ในหลายกิจกรรมขององค์กร เช่น การทำกิจกรรมทางการตลาดของแต่ละสาขาที่อาจแตกต่างกันไปตามพื้นที่ หรือในบางช่วงเวลาการเปิดตัวสินค้าใหม่ของธุรกิจ ซึ่งสถานการณ์ลักษณะนี้นะคะ มักเกี่ยวข้องกับคำบางคำที่เราได้ยินอยู่บ่อยๆ เช่น Local Store Marketing และ New Product Development Local Store Marketing หรือที่มักเรียกสั้นๆว่า LSM เกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางการตลาดในระดับพื้นที่ จุดสนใจไม่ได้อยู่ที่ภาพรวมของแบรนด์เพียงอย่างเดียว แต่ผูกกับบริบทเฉพาะของแต่ละสาขา เช่น ผู้คนในย่านนั้น หรือพฤติกรรมของลูกค้าในพื้นที่จริง ตัวอย่างที่พบได้บ่อยนะคะ อาจจะเป็นกิจกรรมหรือโปรโมชั่นของสาขาที่ถูกออกแบบให้สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่นั้นๆ แม้ว่าจะอยู่ภายใต้แบรนด์เดียวกัน แต่แต่ละสาขาก็อาจจะต้องสื่อสารหรือดึงดูดลูกค้าแตกต่างกันค่ะ ส่วน New Product Development หรือ NPD เป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาสิ่งใหม่ให้ธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าใหม่ บริการใหม่ หรือการปรับสิ่งที่มีอยู่เดิม ในทางปฏิบัตินะคะ สิ่งใหม่เหล่านี้มักเกิดจากการวางแผนและการตัดสินใจในระดับส่วนกลาง เช่น การออกสินค้าใหม่ของแบรนด์ หรือการปรับปรุงแบบบริการบางอย่าง ก่อนที่สิ่งเหล่านั้นจะถูกนำไปสู่ตลาดหรือพื้นที่จริงค่ะ แม้ LSM และ NPD จะฟังดูเหมือนอยู่คนละเรื่องนะคะ แต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย คำทั้งสองมักเชื่อมโยงกันโดยธรรมชาติ เมื่อองค์กรมีสิ่งเกิดใหม่ สิ่งนั้นย่อมต้องถูกนำไปอยู่ในพื้นที่จริงค่ะ และแต่ละพื้นที่ก็มักมีบริบทที่แตกต่างกัน ตัวอย่างที่เห็นได้ไม่ยากนะคะ เช่น ร้านกาแฟที่มีหลายสาขา เมื่อแบรนด์ออกเมนูมาใหม่ สูตรและแนวคิดอาจจะถูกกำหนดจากส่วนกลาง แต่ในบางสาขา เราอาจเห็นการโปรโมทหรือการนำเสนอที่แตกต่างกัน บางร้านอาจจัดป้ายหน้าร้านเด่นชัด ในขณะที่บางร้านอาจจะแทบไม่มีการสื่อสารเพิ่มเติมเลย เพราะลูกค้าและบรรยากาศของแต่ละพื้นที่มักไม่เหมือนกันค่ะ ในมุมนี้สิ่งที่ถูกพัฒนาขึ้นผ่าน NPD อาจไม่ใช่แค่ตัวสินค้า แต่รวมถึงแนวทางการสื่อสารหรือแคมเปญระดับแบรนด์ ในขณะที่ Local Store Marketing มาเกี่ยวข้องกับการปรับกิจกรรมหรือวิธีการนำเสนอ ให้สอดคล้องกับบริบทของแต่ละพื้นที่ LSM และ NPD จึงอาจไม่ใช่ศัพท์คนละโลก หากแต่เป็นส่วนต่างๆของภาพเดียวกัน ด้านหนึ่งพูดถึงสิ่งใหม่ของธุรกิจ อีกด้านหนึ่งพูดถึงบริบทที่สิ่งนั้นต้องไปอยู่ นี่คือ Jolly Decoded แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย